<coughs> สวัสดีครับ มาแบบไวๆเลยนะครับผม ตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะครับ คือเห็นหลายคลิปแล้วมีคนถามว่าสคริปยังใช้ได้อยู่ไหมกับ Apex Season ล่าสุดนะครับผม อันนี้ผมเบลอๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลย สิบโมงครึ่ง นี่ทำไมกูยังไม่นอนวะเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับว่ายังใช้ได้ไหมนะครับ ซีซั่นที่ ยี่สิบหก แล้วนะ ใช่ปะ หรือเท่าไหร่ละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีมันมีวิธีเช็คอยู่ว่าซีซั่นที่ ยี่สิบหก มีอะไรใหม่ นะ อันนี้ผมเบลอๆหน่อยนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้นอนเลย นี่ครับ อาร์ อี แบบใหม่ อันนี้คือการยืนยันเลยนะ ว่าเป็น เอ่อ patch ใหม่ นี่พกคู่ อ่านี่ patch ใหม่จริง พกคู่แดง พกคู่แดง มีอะไร patch ใหม่ไหมนี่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 ไอ้พวกเนี้ย อ่า นะฮะ สคริปยังใช้ได้ไหม อ่า มาดูกัน แน่นอน เอา เก็บไม่ได้ อ่า เนี่ยเนี่ย เอาเป้า เป้า เป้าประจำผม เป้าประจำ เป้าประจำ อ่านะ พร้อมยัง ไป อ้าวทำไมกูไม่ยิงเป้าให้เขาดูวะเนี่ย เอามาเอามา โอ้โห เป็นไง เป็นไง ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ลอง ลองยิงธรรมดาไหม อ่ะ ช่างมันฮะ ธรรมดามันดีดไป โอเค ก็มาอัปเดตนะครับ ล่าสุดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม เอ้ย เดี๋ยวต่อมาลองไอ้นี่ไหม นี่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  อ่า อาร์ สาม อาร์ สามศูนย์หนึ่ง ก่อนใช้ฮะ ก่อนใช้ โอ้ ว้าว อีกรอบหนึ่ง ก่อนใช้ โอ้ ว้าว โอเค ใช้สิ โอ้โห นิ่งจัด โอ้โห นิ่งเกิน ยังใช้ได้ครับ โอ้โห ความกากของผมคืออิมไม่โดนเนี่ยแหละฮะ ผมไม่สามารถแท็ก แท็กตามศัตรูได้ แก่ไง แก่ แก่แล้ว โอเค อัปเดตแค่นี้พอครับ เห็นถามกันหลายคนว่ายังใช้ได้ไหม ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม ทำไมผมใส่หูฟังข้างเดียววะ เอาว่าผมไปละ บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไป ก่อนไป ให้ดูอีกทีหนึ่ง refresh ด้วย refresh เนี่ย หาว่าแบบกระโตอะไรอย่างงี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า สิงหานะครับ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย มาไวๆ เพราะยังไม่นอน